กระทรวงพาณิชย์นะคะได้มีการประเมินผลกระทบของการเปิดตลาดการค้าบริการของไทยภายใต้กรอบอาเซียนเพื่อรวบรวมปัญหานำไปพิจารณาก่อนที่จะลงนามในพิธีสารที่จะผูกพันให้เปิดเสรีได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สาขาบริการค่ะ กระทรวงพาณิชย์ได้ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อประเมินผลกระทบการเปิดตลาดการค้าบริการของไทยภายใต้กรอบอาเซียนทั้งผลกระทบด้านความมั่นคงเศรษฐกิจและสังคมหลังจากที่มีการเปิดเสรีไปแล้ว หนึ่งร้อยสี่ สาขาบริการย่อยเพื่อพิจารณาให้รอบด้านก่อนลงนามในพิธีสารข้อผูกพันชุดสุดท้ายที่จะเปิดเสรีภาคบริการรวม สิบสอง สาขาใหญ่ประกอบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สาขาย่อยภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นายสมเกียรติตรีรัตนพันธ์รองอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศยืนยันว่าในการเจรจาเพื่อเปิดเสรีการค้าบริการตามเป้าหมายสุดท้ายของอาเซียนที่จะยกเลิกอุปสรรคในการให้บริการทุกรูปแบบกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศจะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศอย่างเต็มที่โดยที่ผ่านมาได้มีการตั้งเงื่อนไขเพื่อคุ้มครองธุรกิจบริการในประเทศเป็นหลักซึ่งหลังจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์คนใหม่เข้าปฏิบัติหน้าที่จะนำเสนอข้อมูลให้พิจารณาจากนั้นจึงเสนอคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาให้ความเห็นชอบก่อนไปลงนามในระยะต่อไปซึ่งคาดว่าจะเป็นภายในปีหน้า
กรมโรงงานอุตสาหกรรมเร่งทำแผนโรดแมพเพื่อส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมเติบโตอย่างยั่งยืนและเป็นกลไกในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจค่ะนายปรุโลหารชุนอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมเปิดเผยแผนโรดแมพที่จะเร่งดำเนินการ หก ด้านได้แก่การพิจารณาใบอนุญาตการจัดการวัตถุอันตรายการบริหารจัดการกากอุตสาหกรรมการพัฒนาเมืองอุตสาหกรรมเชิงนิเวศบริหารความปลอดภัยและการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเพื่อส่งเสริมให้ภาคอุตสาหกรรมเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและเติบโตอย่างยั่งยืนสามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้โดยการออกใบอนุญาตโรงงานหรือรงสี่หลังจากมีการปรับลดขั้นตอนการออกใบอนุญาตจาก เก้าสิบ วันเหลือ เก้าสิบ วันขณะนี้มีเพียงร้อยละหนึ่งของจำนวนผู้ที่ยื่นขอที่ยังไม่ได้รับการอนุมัติเนื่องจากติดข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับหลายหน่วยงานสำหรับ เจ็ด เดือนแรกของปีนี้จำนวนโรงงานที่ได้รับใบอนุญาตมีมูลค่าการลงทุนรวม สองแสนสี่หมื่น ล้านบาททั้งปีคาดว่าน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามแสนห้าหมื่น ล้านบาท